ประเด็นการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลเป็นประเด็นที่รับรองว่ามีความสำคัญมากแก่ประชาชน ทั้งในการสนับสนุนการเศรษฐกิจ และให้ความสำคัญต่อการเพิ่มเติมความเข้มแข็งทางการคลังของประเทศ วันนี้เราจะพูดถึงการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการประชุมสำคัญสำหรับการกำหนดวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมีการเข้าร่วมโดยนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล และรัฐมนตรีอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องสนับสนุนการเข้าใจของประชาชนเพิ่มขึ้น นายกรัฐมนตรีอนุทินกล่าวว่าการประชุมนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อการกำหนดวงเงินงบประมาณ เพื่อให้รัฐบาลสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำคัญเช่นกันก็คือการรักษาวินัยการเงินการคลัง และสร้างความเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งทุกสิ่งนี้ต้องมีการใช้จ่ายภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า แต่ที่น่าสนใจคือการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลมักจะเป็นประเด็นที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน และเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของรัฐบาลในการใช้เงินของประชาชน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีการติดตาม และสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่การใช้จ่ายงบประมาณเท่านั้น แต่ยังมีการสร้างความเข้มแข็ง ทางการคลัง และการดูแลเศรษฐกิจของประเทศด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆสามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ต่างๆ ที่ระบุไว้ ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลและประเด็นเกี่ยวกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจและต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้าใจและสนับสนุนการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า คุณคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนกันเถอะ